กายนะคะ
หัวใจหนุ่ม
ขอกินสารอาหารดีๆก่อนนะคะ สารอาหารตอนนี้นะคะ มีโปรเด็ดๆเลยนะคะ สารอาหารที่ดีมีประโยชน์
ค่ะ
แคลต่ำโปรตีนสูงและก็ไม่มีไขมันนะคะ ตัวนี้เรากินตลอดเวลานะคะ กินตลอดเวลา
ทำให้ไม่หมดแรงไว
ใช่
ไม่หมดแรงไว
กินมายัง
กินมาแล้วจ้ะ
วันนี้กินไป2แล้วนะคะและ
ไม่ต้องออกกำลังกายก็กินได้เพราะว่ามันได้เรื่องสุขภาพ100%เลย
ถูกต้อง
อันนี้การันตี
ใช่ค่ะ จะบอกว่าตอนนี้มีโปรเด็ดมากๆนะคะ ซื้อ2กระปุกรสชาติเดียวกัน แถมกระบอกปั่นเชคแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ
แฮป ไม่ต้องกระบอกให้โต
ใช่ แล้วเราออกมานอกสถานที่เราชาร์จ USB มาเรียบร้อยเรามาปั่นกินแบบกดอย่างเดียว
ใช่ ใส่น้ำใส่โปรตีนปุ๊บมันหมุนปิ้วเลย ค่ะ
แล้วก็ยกดื่มให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เตรียมมาออกกำลังกายกับเรานะคะ
ใช่ ฟินเลยค่ะ
ใช่ นอกจากตัวเชคแล้วนะคะ เรามีตัวชาด้วยนะคะตัวชาเนี่ย
อ่า ชาติชาติเอามาหน่อยแล้วชาติชาติ
ชาติ
ชาเออใช่
โอ้โหเรียกเหมือนเพื่อนสนิทนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอามานะคะ
นั่นแหละ
จะบอกว่าตัวนี้นะเราดื่มตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะสำหรับตัวชาที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันนะคะ
เร่งเผาผลาญ
ตัวนี้เก๋กินมาตอนนี้เหลือประมาณนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรเหมือนกันใครที่ซื้อชา100
ใช่
กรัมนะคะ เราแถมกระบอกน้ำ2 ลิตรให้ฟรีเลย
ใหญ่กว่านี้ 1 เท่า
ใช่ อันนี้แค่ลิตรเดียวนะคะ แต่2 ลิตรมันจะใหญ่